Far Cry Watch Dogs Ghost Recon Assassin's Creed ผมเชื่อว่าเหล่าเกมเมอร์ทุกคนจะต้องเคยได้ยินเกมเหล่านี้มาสักครั้งหรือสองครั้ง เพราะมันเป็นเกมที่ครั้งหนึ่งเคยมีชื่อเสียง เป็นเกมที่ทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกตราตรึงและประทับใจในตัวเกม เป็นเกมที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความสั่นสะเทือนในวงการเกม เป็นเกมจากค่ายเกมที่เคยเป็นตำนาน เป็นเกมจากค่ายที่มีชื่อว่า Ubisoft แต่มาวันนี้ค่ายเกมที่เคยเป็นตำนาน กลับโดนวิจารณ์ มีแต่ข่าวสารด้านลบ หุ้นบริษัทร่วงกราว และโดนแฟนเกมบอยคอตอย่างหนัก ทำไมค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Ubisoft ถึงตกมาในจุดนี้ เดี๋ยววันนี้พี่เป็ดจะมาสรุปให้ฟังกันครับ จากดราม่าเกม Assassin's Creed Shadow ซีรีส์ภาคีสังหาร ที่ภาคนี้โดน setting อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยมีตัวเอกเป็นชายผิวดำชื่อยาสุเกะ และนินจาสาวนาโอเอะ เป็นภาคที่หลายคนค่อนข้างที่จะตั้งตารอ เรื่องที่จะให้ซีรีส์นี้มาดำเนินเรื่องอยู่ที่ญี่ปุ่นสักที เป็นที่ที่มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจอย่างซามูไรและนินจา แต่เมื่อตัวเกมได้ปล่อย gameplay และ trailer มาให้ดูกัน ตัวเกมกลับโดนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก เป็นเพราะอะไรกัน โดยตัวเกมโดนทั้งผู้เล่นเองและชาวญี่ปุ่นวิพากษ์วิจารณ์กัน ทั้งเรื่องความยัดเยียดประเด็นเรื่อง dei ไม่ตรงตามประวัติศาสตร์ ตัวเกมที่มีราคาสูงเกินไป และไม่ใส่ใจกับตัวเกมมากพอ ที่ทาง Ubisoft เรียกได้ว่าโดนจนอ่วมเลยทีเดียว ถึงขั้นที่ยกเลิกการถ่ายทอดสดในงานโตเกียวเกมโชว์ สองพันยี่สิบสี่ บางคนอาจจะสงสัยกันว่าทำไมตัวเกมที่ยังไม่ปล่อยให้มาเล่นกันเลย ถึงโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักกันขนาดนี้ ตัวแฟนเกมทำเกินไปหรือเปล่า แต่เรื่องนี้มีสาเหตุเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ ตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยกันว่าทำไมตัวเกมที่ยังไม่ปล่อยออกมาให้เล่น แต่กลับโดนหนักขนาดนี้ ทางแฟนเกมเนี่ยจ้องจับผิดกันไปหรือเปล่า แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนี่ผมว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมา มันมีสาเหตุอยู่ฮะ เพราะเรื่องนี้ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนที่ตัวเกม Assassin's Creed Shadow จะปล่อยออกมา ทางค่าย Ubisoft เองก็โดนดราม่าเรื่องเกมที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ อย่างตัวเกม Skull and Bone ที่หลายคนในที่นี้อาจจะไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ตัวเกมจะเป็นเกมแนวโจรสลัดนะที่ต้องขับเรือมาสู้กัน โดยโดนออกแบบให้เป็นเกมแนว Live Service และเป็นความหวังของทาง Ubisoft ถึงขั้นที่ทางค่ายประกาศเลยว่าตัวเกมนี้จะเป็นเกมระดับ เอ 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 หรือ Quadruple A สี่ เอ นั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกมก็กลับล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า ทั้งในส่วนของคำวิจารณ์ว่าตัวเกมไม่ได้ออกมาดีเหมือนที่คุยไว้ และตัวผู้เล่นออนไลน์ที่ลดลงแบบฮวบฮาบ และนอกเหนือจากตัวเกม Skull and Bones แล้วก็ยังมีเกมอย่าง Star Wars Outlaw ที่ทางตัวค่าย Ubisoft เองหวังว่าตัวเกมนี้จะออกมาประสบความสำเร็จ แต่ตัวเกมเองก็ไม่ได้สำเร็จไปตามเป้า ทั้งที่ตัวเกมเองมีชื่อ Star Wars เป็นซีรีส์ที่ถือว่าแฟนคลับหนาแน่นมากๆด้อมหนึ่งเลย แต่ตัวเกมกลับมี performance และ gameplay ที่ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ทั้งปัญหาเรื่องบั๊กและความไม่สมบูรณ์ของตัวเกม การออกแบบตัวละครก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก บวกกับราคาที่สูงของตัวเกม กับกระแสดราม่า sweetbabying ทำให้ความน่าเชื่อถือของทาง Ubisoft ตกอยู่ไปในขั้นที่เรียกได้ว่าย่ำแย่เลยทีเดียว บวกกับการที่แฟนเกมเริ่มเบื่อหน่ายกับแนวเกมที่ Ubisoft นำเสนอ เพราะว่าถ้าใครที่เคยเล่นเกม Ubisoft สักเกมหรือ สอง เกมก็น่าจะเริ่มจับทางค่ายนี้กันได้แล้ว อย่างตัวระบบเกมที่พักหลังมานี้มีความคล้ายคลึงกัน และตัวระบบ Micro Transaction ที่แฟนเกมบอกว่ามีเยอะจนเกินไปทำให้ประสบการณ์ที่ผู้เล่นจะได้รับออกมานั้นไม่ดีเท่าที่ควร ประมาณว่าถ้าเราเคยเล่นสักเกมแล้ว เกมต่อไปเราก็จะได้รสชาติที่มันคล้ายเดิม feeling ก็เหมือนกับการกินซุปเก่าในถ้วยใหม่ และนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมแฟนเกมถึงคอยจับจ้องและวิพากษ์วิจารณ์ตัวเกมที่กำลังจะคลอดออกมาอย่างตัว Assassin's Creed Shadow ด้วยความที่ว่าเกมก่อนหน้านี้ทาง Ubisoft ได้ปล่อยออกมานั้น ถือว่าทำออกมาได้ไม่ค่อยดีนะ และตัว Assassin's Creed เองก็เป็นซีรีส์ที่หลายคนรักและตั้งตารอกัน ก็เลยไม่แปลกใจเลยที่คำวิจารณ์จะออกมาแบบที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ เอาเข้าจริงถ้าเราตัดเรื่องดราม่า dei หรือที่หลายๆคนเรียกว่า woke ไป พวกเราเหล่าเกมเมอร์ก็ต้องการแค่เกมที่สนุกและทำให้เรา enjoy ไปกับมัน เกมที่ทำมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนเล่นเกม ตรงนี้เองผมก็ไม่อยากให้คนไปโฟกัสว่าเรื่องที่เกมมีความหลากหลายอยู่ในตัวเกมนั้นเป็นเรื่องที่ผิด เพราะว่าถ้าตัวเกมสนุกตัวผมเอง เชื่อว่ายังไงก็มีคนสนับสนุน และมีคนซื้อมาเล่นกันอย่างแน่นอน ทางพี่เป็ดเองก็หวังว่าวงการเกมในอนาคตจะพัฒนาไปในทางที่ดี และมีเกมสนุกๆออกมาให้เราเล่นกันอีก ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทางค่าย Ubisoft ก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยก็ตัวพี่เป็ดเองเนี่ยผมหนึ่งในแฟนคลับของเกมค่าย Ubisoft นะก็บอกตรงๆเลยว่าตอนนี้สถานการณ์ค่ายก็อยู่ในขั้นที่เรียกได้ว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลย ก็มารอดูกันนะครับผมว่าเกมที่กำลังคลอดใหม่อย่างตัว Assassin's Creed Shadow ตัวนี้จะมากอบกู้สถานการณ์ค่ายเกมนี้ได้หรือไม่ ก็ต้องดูกันต่อไปนะ ตรงนี้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วแหละ <laughs> Tinz Shop ส่งความสนุกถึงมือคุณนะ คิดถึงคอนโซล คิดถึง Tinz Shop ใครที่อยากให้พี่เป็ดทำคลิปแนวนี้อีกก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกันโดยการกด subscribe กดถูกใจ และก็ถ้าชอบมากๆก็แชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะ
ปกติพี่เป็ดเล่นเกมอะไรบ้างของ Ubisoft
ปกติอะตัวพี่เป็ดเองอะไม่ค่อยเล่น Assassin's Creed พี่เป็ดจะเล่นพวกเอ่อ Ghost Recon
อือหือ
Far Cry มากกว่า
อืม
แต่ถามจริงเหอะ Assassin's Creed Shadow ลงพร้อมกับ Monster Hunter Wilds ไปล่าแย้ดีกว่า
ใช่เหรอมันออกพร้อม